สี่หนึ่งนะคะ
จัดไป
สี่หนึ่งหกหนึ่งปู่บอกว่าจัดไปนะคะ
สี่หนึ่งหก เอาอะไรนะ
บีบให้ลั่น ขั้นให้ตาย
อ่ะครับอ่ะปูอ่ะปูปูว่าอะไรนะครับ ดังๆเลยปู
บีบให้ลั่น ขั้นให้ตาย
ตัวไหนนะปู
สี่หนึ่งจัดไป ล่องหกหนึ่งสาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
ล่างใช่ไหมครับ
แมน
แต่ข้างบนนี่ยังเนาะ
วันพฤหัสให้ผมคำนวณให้มันเสร็จสิ้นก่อน
วันพฤหัส
อ่ะปูเล่าความฝันนิดหนึ่งครับ
ฝันว่างูมันมาเกี่ยวอีกแล้วครับ
ความฝัน
เกี่ยวอ่างมังกรคือมือนั่นแหละ
โอ้
ค่ะ
ฝันตอนไหนปูนานหรือยัง
ฝันตั้งแต่ต่องวดเลย
ตรงว่าเลยบอก
ครับ
เป็นงูตัวใหญ่แบบไหน
ตัวเดิมเหมือนเดิม
ตัว
สีทองเหมือนเดิม
สีทองเหมือนเดิม
ครับ ผมก็บอกปู่ว่าถ้าแมนเลขมันสิออก ผมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า หากแม้นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับ
มันสิออกเผื่อได้สร้างศาลท้าววิรูปักษ์แล้ว องค์ดำท้าววิรูปักโขตรงนั้นขอให้ปังปังมาสี่สามสี่งวดแล้ว เลขลาวก็ออก เลขลาวออกไม่เคยเพี้ยนเลยครับ มา
อืม
ชนกันสามสี่ครั้งแล้วบ่เคยเพี้ยนเลย
ครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นที่น่าอัศจรรย์มันแปลก
แต่ยังไงครับผม
แปลกที่ว่า มันยังไม่หลุดนะ มันแปลก
อืม
สมัยก่อนสมัยปู่อายุยังยังหนุ่มๆอยู่ มังกรเนี่ย ปีมังกรนะ ปีมะโลง ปีมะเสงมังกรสองมะโลงมะเสง ภายในสิบสองเดือนมันสิมีอยู่ออกจากเถื่อยี่สิบสี่เถื่อแม่นบ่
เครื่องร้อน
ปาตนีมันก็ออกเป็นสี่สิบแปดเถื่อสรุปว่าปีนั้นมันออกสิบห้าเที่ยว
เครื่องร้อนอันเครื่อง ดับมาเลยเครื่องร้อนมันดับ
อืม
สิบห้าครั้งนะครับ มันเคยออกสิบห้าเทื่อบ่เคยพลาด
ค่ะ
สมัยก่อนเมื่อสิบปีย้อนหลังยังบ่ทันมี YouTube
ค่ะ
มันออกตรงมากเลย แล้ววันนี้พอขึ้นปีมาลงอีก หลังจากไหว้ครูบูรพาจารย์เสร็จ มันก็ออกอีกแล้วครับ มันน่าแปลก
ค่ะ อืม
มันน่าแปลกและก็น่าติดตามด้วยนะครับ FC นะครับ
ตัวเลขค่ะติดตามนะคะท่านผู้ชม
ตัวเลขน่าน่าติดตามเลย ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่พิเศษสี่หนึ่งถ้าซื้อไม่ได้เตะเป็นเจ็ดเลยครับ
อืม
หกหนึ่งถ้ามันอั้นก็เตะเป็นเจ็ดไม่ต้องกลับด้วยครับ
อืม
เอาให้ตรงๆเลย
เป็น
ครับ
เป็นสี่เจ็ดหกเจ็ดจั่งซี้บ่
แมน
แสดงว่าจะเด่นสี่รองเจ็ดเนาะ
ครับ
ที่ปูฝัน
สี่นี่มาหลักสิบนะพี่ขุมทรัพย์
ที่ปูฝันเห็นงูนี่ปูได้ไล่ได้อะไรไหมหรือว่าเห็น
ค่ะ
นี่นะครับเด้อ FC
ก็เฉยๆหรือว่าปูได้ทำอะไรไหมตอนฝันเห็น เห็นงูขึ้นมาเนี่ย
ก่อนที่ผมจะฟัน
วิ่งสี่ครับ
มันจะมีงูจริงก่อนไหน
แม่นบ่ครับปู
สมัยก่อน
หนึ่งสี่หนึ่งหกนะ
จะมีงูจริงขึ้น
ฟันก็เป็น
ขึ้นสำนักใหญ่เด้
หนึ่งสี่สี่
ครับ
ค่ะ
มีงูจริงขึ้น
งวดวันที่
มันเลยออก
หนึ่ง มีนาคม
หกหนึ่ง
อืม
กับเจ็ดเก้า
ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
งูจริงมันขึ้นมา
อืม
งูจริงขึ้นก่อน
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะนี่งวดนี้นะเนาะ
ครับ
งวดหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
จากนั้น จากนั้นฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่างูรัดตรงเดิม ช่วง มนตการพารวย มา
ค่ะ
กับพี่ๆเขาหลายๆช่อง
ค่ะ
จ้ะ
ฝันว่างูขึ้นตรงเดิมอีก
ค่ะ
อ๋อ
มันออก 09 ตรงเลยตรงนั้น
ครับ
ออก 09 กับ 63 เนาะ
หก หก
603 ย้อนดูคลิปมนทการได้
ค่ะ
เป็นสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์
เต็มเลย 3 ตัว
เต็มเลยอ๋อ
ทั้งสามตัวสองตัว
แตกสามตัว
ครับมนทการมาทัน
ค่ะปู่
นะครับ แล้วงวด 43 มันก็ขึ้นตรงเดิมอีก
อืม
งูใช่ไหม
มันก็ออก 43
ค่ะ
คราวนี้ทำไมปู่ถึงมั่นใจ มันขึ้นตรงเดิมอีก
ขึ้นอีก
มันมีเลข 41
แล้วซีหนึ่งที่ทายอยู่งวดที่แล้วยังยัง
ใช่ มันคาอยู่งวดที่แล้ว
เออ ยังไม่
ผมว่ายังไงก็ออก
ครับ เออใช่ครับ FC ยังไงก็ออกเพราะ
ยังไงก็ออก
เพราะมันเข้าตรงเดิมอีก
ค่ะ
อ๋อ สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปส่องเนาะ
ส่องอีกรอบเนาะ
ที่ที่ปู่ฝันงวดนี้ใช่ไหมคะ
เมียนฝันว่างูขึ้นตัวเลยเป็นงูสีทองนะ
นะคะตัวเลข
อืม
เป็นท้าววิรูปักษ์ด้วยแหละ ขึ้นเกี้ยวอีก
จ้ะ
อ่างมังกรพันปีปัว
จ้ะ
นะครับ
FC ไปดูในคลิปไดเดอร์นะครับงวดที่แล้วไปส่งให้ดูชัด
ผมก็เลยมั่นใจว่า ออกสี่หนึ่งแน่ ถ้าสี่หนึ่งสื่อบ่ได้ ถ้าเขาอ่านอีหลีหรอกระเตไปเป็นสี่เจ็ดเลย แค่นั้นเองซื้อหยังก็ได้ให้มีสี่
ค่ะ
ว่าต้องไล่สี่สองสี่สามให้มันยากดอก
ครับ
สี่
สี่อย่างเดียวเลย
สี่เจ็ดบ่
แมนสี่เจ็ดกับสี่หนึ่งเนี่ย
สี่
ล่าง
สี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่หนึ่ง
ล่าง
หนึ่ง
ล่างเนาะจ้ะ
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่องคือหกหนึ่งล่องไว้หกหกหนึ่งก็หกเจ็ดไม่ต้อง
หกหนึ่งหกเจ็ด
ค่ะ
กลับด้วย
ตรงตรง
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียวสี่หนึ่งก็ล่างสี่เจ็ดก็ล่าง
นี่ล่างอย่าง
ค่ะ
บน
นะครับ
บนรอ
หกหนึ่งหกเจ็ด
บนนี่รอจะไม่ปูจะ
บนเป็นวันพฤหัส
วันพฤหัสปูจะเอา
เดี๋ยวรออีกที
ครับ
บนรอ
หนึ่งนะคะบนเนาะ
อืม
ในพวกท่านมาวันเสาร์ก็ได้หรือวันศุกร์ก็ได้
ไม่มีนะ
นั่น
เลขสี่
ผิด สี่เจ็ดมีเหรอ
เขียนผิด
ผมคิดบอกสอง
ปูครับปูเขียนตัวเลขไว้หรือยังคะ
เขียนไว้แล้วครับ
อาจารย์โซ่ตัวเลขให้ FC เป็นบางแน่ค่ะปู
เออปูโชย
อ่า
ถ้า
ของปู
เดี๋ยวโชว์
แต่เว้าเนาะ
ก็ได้
ตัวเลขนะคะ
ลืม
จากปูเลยนะคะ
บ่ต้องกลับเนี่ย
บ่ต้องกลับว่าซั่นว่า
ไม่ต้องกลับปา
โอ้โดโดเลยเนี่ยอ๋อ
อ่าเดี๋ยวซูมนะคะท่านผู้ชม
อ่าเดี๋ยวทีละกล้องนะคะ
FC แคปหน้าจอเลยอ่ะ
กล้องหลายกล้องเนาะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยว
ต้อง
เดี๋ยวจะเลื่อนไปทีละขั้น
จ้ะ
ค่ะ
ครับอ่ะ ชัด FC ชัดไหมครับ
เห็นกันทุกคนแน่นอนเนาะ
อ่ะปู่บอกไม่ต้องกลับเด้อจะล่างอย่างเดียว
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับไปเสียเวลาเสียเงิน
ครับมันหลายโตเด้
แม่น
อ่ะแคปหน้าจอนะคะ
มันบ่เป็น 14 แน่นอนครับ และมันบ่เป็น16แน่นอน
จังไดก็ต้องเป็น
61
หกหนึ่ง
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่ง
สี่หนึ่ง
หนึ่ง ค่ะ
41 ถ้าจะเปลี่ยนจิแค่เปลี่ยนตัวเดียวเอง
เขียนผิด
เปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดได้แค่นั้นเอง
เดี๋ยวพาไปดู
เป็นหกเจ็ดกับสี่เจ็ดเนาะปู่เนาะนะคะ
เดี๋ยว หลังจากสนทนากับปูเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเลข
อ่ะสำหรับตัวเลขก็
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ยังอยู่ไหมน่าจะอยู่เพราะว่าเห็นชัดมากวันนั้น
ตามนี้นะคะที่ปู่ให้งวดหนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
ฝันว่างูไปเกี่ยว มังกรพันปีอีกแล้ว
ครับ เกี่ยวอีกแล้วหนีบ่ได้ดอก
เรียกว่าได้
ครับ
เกี่ยวสามครั้งครับ เต็มเต็มสามครั้งฝันแบบนี้นะอืม
ครับ
บารมี ทางวิรูปักเข
ปักโข
ปักโข แต่แต่แต่เขาเขียนมาอย่างนี้เนาะ
อ่านคอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์
ผู้ปักโขครับนักราชค่ะ
ท้าววิรูปักโข
บารมีท้าววิรูปักโขแห่งดินแดนเมืองลับแลตรงนี้ เดิมเป็นเมืองลับแลเด้ตรงนี้นี่
ผมเหมือนกับอะไรวะปู่อ๋อ
ครับเป็นปากเมืองบาดาลด้วย
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ประเทศลาวประเทศ
เดิมเป็นเมืองลับแลเหรอครับปู่
อืม
ใช่เดิมเป็นเมืองลับแล คุณไม่สังเกตเลยข้างนอกจะเย็นนะโอ้ยจะจะร้อนแต่ถ้าเข้ามานี้ปั๊บมันจะมีความเย็นเข้ามาเลย
โอเค FC ขอรูปไม้ด้วยครับเมื่อกี้นี้อาจจะผิดนิดนึงนะครับอ่าสาธุเนื้อนี่นะครับตัวเลขนะครับ FC นะครับประมาณ
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนละอองฝอยน้ำอ่ะ
นี้นะครับ
จริง ๆครับมันจะเย็นเพื่อเข้ามาพี่น้อง
อืมสาธุสาธุเด้อนะครับให้ดูแบบทุกช่อง
ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้มาทิพสถานปู่เทพ
มีสองช่องพร้อมกันอ่าดีเด้อจ้ะ
อย่าลืมเข้ามากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เป็นเมืองลับแลโบราณเด้บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าเมืองบังบดอะ
อืม
นะครับ เป็นเมืองที่เชื่อมต่อกับเมืองบาดาล เป็นเมืองเชื่อมต่อหลายๆภพหลายๆภูมินะครับที่นี่
อ่าโอเคครับสาธุ
ขออนุญาตครูบาอาจารย์ถ้าท่านอยากจะได้หวยนะครับ มาลงเอาเองเลยนะครับ
อ๋อ
ปู่เทพอนุญาตเด้อ
อ๋อถ้าใครที่อยากจะมาสื่อใช่ไหม
สถานที่นี้ใช่ไหมคะ
ข้ามาสื่อเอาเลยที่อ่างมังกรปู่มังกรพันปีที่ตรงนี้อนุญาตได้เลย
ครับผม
ค่ะ
ครับมาทำหวยแล้วก็เอาไปซื้อเป็นทีมงานไปเลย ปู่เทพ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าไม่เคยหวง อนุญาตเลยครับ
ห่วงเฉพาะมังกรกลัวหาย
หวงเฉพาะมังกรกลัวหายเพราะเป็นของของอ่ะเขาเรียกว่าอูมันเป็นงามของกษัตริย์จีนนี่
ประจำ
ค่ะ
แหละ
อืม
ก็คือให้มาสื่อเอาตัวเลขได้นะคะผม
นะครับ ได้เลย ยินดีต้อนรับทุกท่านคุณจะมาแบบไหนก็ช่างยินดีต้อนรับเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ตั้งแต่ปู่มีมังกรเข้ามานี่รู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
เปลี่ยนแปลงมากเลยพี่ขุมทรัพย์ท่านก็เคยเห็นสมัยก่อนเนาะ
เคยเห็นครับ ตั้งแต่ยังไม่ปูกระเบื้องยัง
ครับ มันขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย พี่น้องที่ที่อ่าการงานไม่ก้าวหน้านะครับ
เป็นลำ
เจ้านายไม่เหลียวแลพวกเนี้ยก็มากราบเอามังกรใส่หัวได้เลยเพื่อจะได้เสริมโชคเสริมบารมียิ่งปีนี้ ยิ่งเป็นปีมังกรด้วย
นี่จะเป็นตัวเลขของปู่เทพนะคะท่านผู้
เป็นปี
อ๋อ
ชม
มะโรงหากแม้นท่านได้มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่เนาะ
ครับ นี่ครับขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ เข้ามาได้ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
วันนั้นเหมือนว่ามีน้ำหยดนะครับปู่
ยังมีน้ำหยดอยู่เหมือนเดิม
นะครับ
น้ำใครจะเอาไปล้างหน้าเชิญได้เลย
เจ๊
ยังยังหยดเหมือนเดิมใช่ไหมคะหยด
จะได้มีทรัพย์
เจ๊ตู่รีบๆ
ครับ
ทุกวันไหมคะเนี่ย
มานะเจ๊ตู่
อืม
หยดทุกวันไหมคะ
หยดทุกวันดูได้ติ้งติ้งทุกวันเลยมันเป็นสิ่งที่
เจตูดูอยู่บ่
เจ๊ตู่ดูอยู่
เหนือธรรมชาติ
เจ๊
อ๋อ
วันนี้เจ
ตู่บอกสวัสดีปู่ค่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับเจตู่พารวยครับ
เดี๋ยวแกจะตามมาค่ะ
ครับ
เจตูดูในโองรู้สึกจะแม่นนะเจตูเราเนี่ย
แกบอกว่าให้เอาเก้าใส่เนาะแต่ก็
อืม
ได้เก้าตัวเดียว มามาที่ผ่านมา
เก้าห้าเลยเนาะ
ส่องให้ FC ดูหน่อยนะครับ
ก็จะมีน้ำหยดนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ปู่พาไปพาไปดูตรงที่
น้ำก็จะหยดตลอดนะครับ
ที่โองเนาะ
ที่โอ่งครับปู่
ที่ว่า
ครับมาจะจะพูดให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟัง